ท่านวิธีแก้ไข ท่านต้องขีดเส้นใต้ เมื่อมีวางแผนในข้อหนึ่งใช่ไหม ว่าจะทำเสร็จกี่โมงอ่ะ ต้องระบุเลยนะ ต้องระบุเวลาให้ชัดกี่วันไหนเอาว่าเดือนไหนวันไหนแล้วก็เวลาไหน มาร์กไว้ในปฏิทินกาไว้ในปฏิทินเลยขีดเส้นใต้ว่าข้าพเจ้าจะทำสิ่งนี้ให้จบ อะไรที่เรายังไม่ได้ทำให้จัดการวันนี้ให้จบเลย เอาแบบวันต่อวัน แล้วขีดเส้นตายไว้เลย จะทำให้เสร็จเวลาไหน มีอย่างเดียวฮะ ใช้ขีดเส้นตาย ขีดเลยเวลานี้บ่าย 2 โมงนี้เอาให้จบ อะไรที่ยังไม่ได้ทำอ่ะ ข้อหนึ่งวางแผนแล้วนะไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวข้อหนึ่งอ่ะเอามาขีดเส้นตายท่านเลย ต้องทำจบเป็นวันต่อวัน เวลาปัจจุบัน คนที่สำคัญที่สุด เวลาที่สำคัญที่สุด ท่านรู้ไหม สิ่งที่สำคัญที่สุด คนที่สำคัญที่สุด เวลาที่สำคัญที่สุด นั่นแหละฮะ สิ่งที่อยู่ในวันนี้แหละปัจจุบันนี้แหละสำคัญที่สุด เวลานี้วันนี้คนนี้ สิ่งนี้ที่จะทำเนี่ย อะไร เอาจบเป็นวันต่อวัน ขีดเส้นตายเวลาไหน วันนี้จะไปพบใครเวลาไหนขีดเส้นตาย จดไว้บันทึกไว้เวลานี้ นี่คือเอาจิตมาอยู่ในวันนี้ จะไม่ฟุ้งเป็นวันพรุ่งนี้เลยจบเป็นวันต่อวัน แล้วพรุ่งนี้มันก็จะ ไม่มีให้เราคิดถึงวันนี้อีกแล้ว งาน สำคัญที่สุด อะไรที่เรายังไม่ทำ ทำวันนี้ให้จบ แต่ต้องไปคิดตอนข้อหนึ่งนะ ถ้าไม่มีจิตสงบข้อหนึ่ง5 นาทีที่ว่านะมันคิดไม่ออก เช้าต้องคิดก่อนเดี๋ยวมันจะลืมตื่นเช้ามาข้อหนึ่งที่ว่าตื่นเช้ามาทำจิตให้สงบไม่ฟุ้ง5 นาทีเท่านั้นเองนะ สมองมันจะปื๊ดเลยมันจะเห็นภาพในหัวเราเลยอันนั้นแหละนะเอาเนื้องานนั้นนะจดบันทึกไว้แล้วมันจะไม่พลาดไม่ลืม แล้วก็เขียนมันขีดเส้นใต้ว่าจะเสร็จวันไหนเวลาไหนของวันนี้ สำคัญมากเลยนะข้อนี้สำคัญมากเลยครับมันมีเรื่อง บางทีเราทำวางแผนไว้ บางทีนะฮะ เราไปเจอเหตุการณ์อะไรบางในวันเนี้ยที่สำคัญนะ เคยมี วันนี้อันนี้เป็นข้อเรื่องของการ ผิด บางทีเราไปเจอเหตุการณ์ โต้เถียง ในวันอันนี้เป็นข้อเตือนนิดหนึ่งนะถ้าเกิดเจอเหตุการณ์ที่ท่านมีนัดคุยกับใครวันนี้ สมมุตินะ นัดคุยกับใครกับลูกค้า หรือกับหุ้นส่วน ลูกน้อง อะไรแล้วแต่เอาตัวนี้ไปด้วยเดี๋ยวจะลืมกันเพราะเป็น mindset สำคัญมาก ระหว่างที่ท่านไปเจรจาไปคุยกับหุ้นส่วน ลูกน้องหรือคนในครอบครัวสำคัญที่สุดท่านเอา mindset ไปด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวไปทำ1ถึงข้อ5แล้วยังไงต้องเจอเหตุการณ์นี้วันนี้ยังไงก็เจอแล้วแน่นอน ต้องเจอแน่นอน1ถ้าเกิดมีเหตุการณ์ภาวะที่เหตุการณ์เลวร้าย สำคัญ มนุษย์เราจะมักจะชอบโทษคนอื่น วันนี้อาจจะเจอกับตัวท่าน ผู้จัดเป็นเหมือนกันเป็นบ่อย เกิดภาวะที่เลวร้ายเราจะมักจะโทษคนอื่นมันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์เราจะ ผลักออกไปโทษคนอื่นอันนี้ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะฮะ เราต้องปรับมุมมองความคิดตัวนี้ใหม่ เราจะไม่โทษใคร เราจะโทษตัวเราก่อนเป็นอันดับแรก ไม่รู้ผิดหรือถูกมันจะมีผิดกับถูก เพื่อนหุ้นส่วนเขาอาจจะผิด แต่เขาคิดว่าเขาถูก แล้วเขาโยนความผิดให้เราแน่นอนมันโยนอยู่แล้วล่ะคนเรามนุษย์เรามันชอบโยนให้เราอ่ะ มันเป็นเรื่องของการโยนอ่ะโยนความผิดต่างคนต่างโยนเสร็จแล้วมันเกิดการทะเลาะกันอันนี้สำคัญนะข้อนี้สำคัญมากเลย ยังไงถ้าเจอเหตุการณ์นี้ ให้ตั้งสติไว้นะ ให้ตั้งสติไว้นะให้คิดว่าเอาใช้หลักของหลวงจิต คุณรู้จักหลวงจิตไหมฮะ หลวงจิตที่ท่านให้บอกว่ากด10 วินาทีอ่ะ เหมือนกับหม้อน้ำรถยนต์อ่ะ หม้อน้ำรถยนต์เหมือนกับอาการหม้อน้ำรถยนต์จิตเราอยู่ประมาณเหมือนหม้อน้ำรถยนต์อ่ะ มันแห้งไง หม้อน้ำรถยนต์มันแห้งปุ๊บมันร้อนไหม แล้วเอาน้ำเย็นไปใส่มันเลยเป็นไง ฝาสูบไปเลยทีนี้ มันจะเป็นอาการอย่างเงี้ย ต้องรอให้หม้อน้ำมันเย็นก่อน แล้วค่อยเอาน้ำเย็นไปเติม เห็นไหมแม้เราจะเย็นแต่เพื่อนหุ้นส่วนมันร้อน การเจรจาจะไม่เกิดขึ้นเราต้องถอยมาระยะหนึ่ง เราจะไม่โทษเขานะ สำคัญเราโทษตัวเองก่อนเอาตัวให้ออกห่างจากเหตุการณ์นี้ไปไม่ต้องไปอยู่ในเหตุการณ์นี้เอาตัวออกมาก่อน นี่ลักษณะการเกิดเหตุการณ์เลวร้ายในช่วงเวลาหนึ่งนะต้องตั้งสติไว้ก่อนอันนี้จะมีเกิดขึ้นเนี่ย สำคัญเพราะว่าเดี๋ยว การบริหารเวลาท่านจะผิดพลาด เนาะ โทษตัวเองไว้ก่อนรับผิดไว้ก่อน รับผิด เพื่อนจะผิดจะถูกปล่อยเข้าไป ให้เวลาเป็นตัวตัดสินให้รับผิดและดื่มด่ำกับความผิดตรงนี้ขึ้นมาและให้อภัยตัวเองด้วยนะ และให้อภัยกับเพื่อนด้วย หนึ่งกฎของการอภัยทานเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของการให้ทานทุกสิ่งทุกอย่าง อภัยทานเนี่ยอภัยไว้ก่อนหัดฝึกอภัยเนาะอภัยตัวเองแล้วก็อภัยเพื่อนด้วยและดื่มด่ำกับความผิดเอาไว้ก่อนเอาเก็บไว้ที่เราก่อน ให้อภัยตัวเองเสร็จแล้วแปลเปลี่ยนเป็นความที่สวยงาม เสร็จแล้วท่านก็ออกเอาตัวออกจากเหตุการณ์นี้ไป อาจจะไปเดินเที่ยวทะเล อาจจะขับรถไปหาดูต้นไม้ หาดูใบไม้สีเขียว ไปดูลำธารอะไรนี้เอาตัวออกห่างจากเหตุการณ์นี้ไป ไม่ต้องอยู่ในสถานการณ์นี้เหมือนกับหม้อน้ำเลย หม้อน้ำรถยนต์มันแห้งนะ ท่านต้องไม่ต้องทำเลยเอาตัวออกจากหม้อน้ำรถยนต์เลยไม่ต้องอยู่กับรถยนต์อ่ะไปนั่งกินกาแฟสักประมาณครึ่งวันกินอาหารกินข้าวไปก่อน เป็นลักษณะเดียวกันให้เอาเหมือนลักษณะเป็นหม้อน้ำรถยนต์เนี่ยอย่างน้อยก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงอ่ะถึงค่อยเอาน้ำเย็นไปเติมรถยนต์คิดอย่างเงี้ย ท่านหลวงจิตคิดอย่างนี้เลย เจอเหตุการณ์อย่างนี้นะให้นึกถึงหม้อน้ำรถยนต์นะฮะ เจอเหตุการณ์ไปโต้เถียงกับหุ้นส่วนหรือคนในครอบครัวกับลูกน้องแล้วแต่เอาหลักการของหม้อน้ำรถยนต์นะครับ เอาตัวออกห่างดีดตัวออกห่างโดยวิธีการแบบผมพูดแบบนี้นะจะใช้ได้ผลมากเลยนี่คือเป็นเรื่องของคำว่า ไม่โทษคนอื่นนะแล้วก็โทษตัวเองแล้วเอาตัวออกห่าง แล้วให้อภัย เขาและให้อภัยตัวเองด้วยและเรื่องราวทุกอย่างก็จะจบลงด้วยดีเนาะ